การปกป้องจากนางฟ้าของคุณ ลองใช้เทคนิคอันทรงพลังนี้นะคะ หากคุณต้องการที่จะปฏิเสธและปกป้องตัวเองจากพลังงานในเชิงลบ ให้คุณปิดตาของคุณ หายใจเข้า หายใจเข้าลึก หายใจเข้าแล้วปล่อยแล้วหายใจออก ลองนึกภาพแสงสีขาวที่บริสุทธิ์และศักดิ์สิทธิ์ที่ลงมาจากท้องฟ้าและลงมาจากสวรรค์ และเติมเต็มร่างกายของคุณด้วยแสงสีขาว เติมเต็มจนถึงจุดที่ตอนนี้ล้อมรอบคุณและห่อหุ้มคุณไว้อยู่ในแสงสีขาวนี้เหมือนฟองสบู่ และในขณะที่คุณกำลังทำสิ่งนี้ ให้กำหนดความตั้งใจอาจจะอยู่ในหัวของคุณ แล้วอาจจะพูดออกมาเป็นเสียงดัง ให้คุณพูดว่า ฉันขอเรียกเทวดาและเทวทูตแห่งการคุ้มครองทั้งหมด โปรดปกป้องฉันจากพลังงานเชิงลบที่เป็นพิษ และจากความกลัวที่อยู่รอบตัวของฉัน ฉันปลอดภัย ฉันได้รับการปกป้อง และฉันก็เป็นที่รัก และในขณะที่คุณกำลังทำสิ่งนี้ ให้สูดลมหายใจเข้า และเมื่อคุณหายใจเข้าอย่างลึกแล้ว ลองนึกภาพแสงสีขาวนี้กำลังปกป้องคุณมากขึ้น และมันก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆรอบตัวคุณ และเมื่อคุณหายใจออก ให้คุณปล่อยพลังงานเชิงลบทั้งหมดค่ะ ทั้งหมดโดยไม่มีลมหายใจที่ติดอยู่ที่ตัวคุณเลยนะคะ และเมื่อคุณทำเช่นนี้เพียงแค่รู้สึกขอบคุณ ที่รู้ว่าคุณได้รับการปกป้องรักษาคุ้มครอง คุณปลอดภัยและคุณเป็นที่รัก แล้วเจอกันในคลิปหน้าครูทาร่า